ว ขณะนี้ หมายเลขเจ็ด ยอดโยธินตามมาด้วยหมายเลขเก้าผ่านเหลื่อมครับไทยโชติช่วงผ่านเหลื่อมขึ้นมาเป็นตัวนำ ติดตามมาด้วยยอดโยธิน ไทยโชติช่วงยอดโยธิน ไทยโชติช่วงยอดโยธิน ไทยโชติช่วง ไทยโชติช่วงยังนำครับตามมาด้วยยอดโยธิน แรงขึ้นมาอีกมาครับหมายเลขแปดทนายคันโทน่า ขณะนี้ไทยโชติช่วงยอดโยธิน ไทยโชติช่วงยอดโยธิน ยอดโยธินไทยโชติช่วงไทยโชติช่วงยอดโยธิน ไทยโชติช่วงยอดโยธินยอดโยธินไทยโชติช่วง ไทยโชติช่วง ยอดโยธิน